นี่เด้อครับ นี่ทรัพย์ประเสริฐของนายกเสริฐ เพิ่นมีรถคีบ มีแต่เบลทั้งนั้น ก็จอดอยู่นี่สามคัน พู้นคันหนึ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ คันนี้งามงาม คันนี้งาม งาม ก็รถคีบอยู่นี่สี่คัน มีแต่เบลทั้งนั้น ก็ 108 อีก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้สิบล้อเพิ่น แล้วก็หม่องเพิ่นจอดรถ นี่อีกคันหนึ่ง ฝนตก เขามาจอดอยู่บ้านเบิด บ่มีฮอดหม่องสิจอด สิบล้ออีก สิบล้ออีก ทรัพย์ประเสริฐ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทรัพย์ประเสริฐ สิบล้อเพิ่น แล้วเอาไปแล่นอยู่เคนอีก ขนถ่ายอ้อยอีกพ่วงหนึ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องจอดรถเพิ่นอยู่ทางพุ้นอีก ก็พุ้น เพิ่นสิให้ลูกน้องเพิ่นไปเฮ็ดหยังบุเนี่ย โอ้ ไปลงริปเปอร์ใส่ปุ๋ยติ เบิ่งรถเพิ่น สลีเพิ่น สลีพ่วงรถไถ รถไถอยู่นี่ก็สามคัน สี่คัน ไปเบิ่งรถ ไอ้เครื่องตัดเพิ่น ไปเบิ่งเครื่องปลูก เครื่องตัดอ้อย นี่ก็เครื่องปลูกอ้อย นี่เพิ่นก็สิขายอยู่นะ เครื่องปลูกอ้อย ถ้าผู้ใดต้องการก็โทรติดต่อ 0613173584 นะครับ นี่เครื่องปลูกอ้อยเพิ่น โอ้ เครื่องตัดอ้อย นี่ เครื่องตัดอ้อย ปีนี้ยังบ่ทันได้ใช้งานเลยเนี่ย เพราะว่าเพิ่นใช้แรงงาน เพิ่นตัดอยู่ นี่ก็ 108 อุปกรณ์การนี่เพิ่น สาลี่ก็มีหลาย หกล้อ ใช้ได้เป็น 10 20 ตัน นี่ก็หกล้ออีกคันหนึ่ง จอดถิ่มไว้ซื่อๆ ก็บ่ถิ่มไว้ซื่อดอก เพิ่นก็เอาเคียงไม้เคียงมือเพิ่น ตัวหกล้อตัวนี้ก็เพิ่นเฮ็ดไอ้สำหรับต่อพ่วงสาลี่นำเด้น่ะ นี่ แต่ผู้ถ่ายเพิ่นออกอยู่นี่ก็คือ ก็ได้มาอาศัยเพิ่น ช่วงสมัยนี้เพิ่นบ่ได้เป็น เพิ่นเป็นนายก แต่ว่าจากสมัย นายกประเสริฐ เชื้อสนิท นี่ รถทุกคันเพิ่นสิเอาติดทรัพย์ประเสริฐเบิดนั่นล่ะ นี่หยัง เครื่องลงริปเปอร์ใส่ปุ๋ย พาไปเบิ่งพุ้นอีก ไว้รถไว้ลาเพิ่น แต่รถคีบเบล นี่ก็สี่คัน คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้ ยูทูบเบอร์ก็ได้มาอาศัยเพิ่นนี่ละ ทรัพย์ประเสริฐนะครับ